ไผ่จาวาแบล็คค่ะ สังเกตลำตรงสวยเลยนะคะ ลำสีเขียวคือ หน่อ ปีนี้ค่ะ ต้นแข็งแรง อายุเริ่มเยอะนะคะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำขนาดของหน่อ ปีนี้ถือว่าใหญ่มากค่ะ ไผ่ปลูกประดับสวยงาม ไผ่ลำดำ ไผ่ลำสวยใช้งานได้ค่ะ ไผ่ไม่มีหนามนะคะตัวนี้ จาวาแบล็ค สวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ